สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาเบิ่งงัวครับ งัวที่ฟาร์มเรามีอยู่สามตัว เป็นตัวแม่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตัวผู้สองตัว นี่นะครับ ตัวนี้เป็นลูก นี่นะครับแม่เขา ผลธรรมชาติครับ บราห์มันแดงครับ นี่เป็นลูกของแม่ครับ ลูกที่โตที่สามครับ ลูกตัวที่สามของเขา เป็นลูกของ KF31 ครับ เป็นแข้งขา นี่เป็นลูกอีกตัวหนึ่งครับ ตัวผู้คือกัน ตัวนั้นก็ตัวผู้ครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้ ลูกของเพิ่นนี่แหละครับ ของแม่ละ แต่ว่าตัวนี้ทับโตครับ ผสมโต ลูกออกมาใหญ่งามอยู่ครับ เบิ่ง มีอยู่สามตัวครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้ ก็สิได้เปลี่ยนออกไปแล้วครับ เปลี่ยนออกไป เปลี่ยนเป็นตัวแม่เข้ามา ต่อราคาอยู่ครับ ตรงนี้ราคาตกแฮง คันได้ราคาก็สิปล่อยออกไปครับ นี่แม่เขา มีอยู่สามตัวครับ เป็นงัวบราห์มัน ก็สิเลี้ยงสายพัฒนาครับ จดทะเบียนฟาร์มไว้กับสมาคมผู้บำรุงพันธุ์โคแห่งประเทศไทยไว้แล้ว ผ่านแล้วครับ ได้เลขสมาชิกมาแล้ว เลขตีเบอร์ก็สั่งมาแล้วครับ รอจังหวะ รอเวลาให้เพิ่นได้ลูกตัวแม่ก่อนครับ จั่งสิพิจารณาแม่เพิ่นตีเบอร์เป็น F1 ครับ สำหรับแม่เพิ่น ลูกออกมาก็สิเป็น F2 เสียดายตัวนี้ครับ ลูก KF31 อย่างดี เสริมเทียมออกมาแต่ว่าได้เป็นตัวผู้ครับ บ่ซั้นกะคงสิได้ตีเบอร์แม่มันเป็น F1 แล้วลูกก็สิเป็น F2 สิพัฒนาไปเรื่อยๆครับ คันมันบ่ได้กะบ่เป็นหยัง นี่ก็ทับใหม่แล้วครับ ทับใหม่ไปแล้ว รอผ่านรอบ ทับตัวเก่าเลยครับ บ่ล้างมือครับ ทับ KF31 ไป เบิ่งว่าเพิ่นสิออกมาเป็นตัวแม่เฮาบ่ คันได้ตัวแม่ก็สิอาจจะได้ตีเบอร์ครับ แม่เพิ่นเพื่อจุด เพื่อส่งจดนะครับ งามอยู่ครับ แต่ว่ามันหากเป็นตัวผู้ มันแข้งขาใหญ่ดีครับ เนื้อหนังกำลังสิมา คอ หน้าตาก็ ดูดีครับบ่คืออั่นผสมโตเพิ่นว่ามัน หน้าเพิ่น เบิ่งดีๆครับคือมนุษย์ต่างดาวผมว่า เดี๋ยวปล่อยออกแล้วครับตัวนั้น เป็นตัวผู้มา ทั้งสองเลย หวังว่าอยู่ในท้องลูก KF31 ที่ผสมไปนี่ คงสิ ออกมาได้เป็นตัวแม่นะครับ เป็นตัวแม่ก็คงสิโอเคอยู่ใช้ได้ <laughs> อยากได้ตัวแม่ครับ เพื่อ ขยายฟาร์มเราต่อไปสายพัฒนาตามกันยาวๆครับ ว่า งัวเรานี่สิเป็นแบบใด นี่มีงัวอยู่สามครับ มีควายอยู่หนึ่งตัว หูครับเชื่องลูก KF31 สายพันธุ์เขาดีดีครับ เป็นตัวผู้เสียดายอยู่ครับ สำหรับงัวก็มีส่ำนี้ครับ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ